เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง PATTAMAONE นั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม All Star Tower Defense กันอีกเช่นเคยนะฮะก็เดี๋ยววันนี้พี่จะมารีวิวตัวลับนะครับตัวสามดาวนะครับคือที่อ่าตัวที่ทำขึ้นเขาเรียกว่าตัวที่ทำขึ้นหกดาวนะครับก็คือตัวที่พี่ลงไปนะครับคลิปที่แล้วนะครับที่พี่ลงไปนะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราได้มันยังไงนะครับตัวที่เราจะต้อง อีโวนะครับต้องมีทั้งถึงสองตัวนะครับตัวลับแล้วก็ ส่วน ตัวผสมก็คืออยู่ที่ด่านอ่าโซอีสเตอร์นะครับ ก็คือว่าเราเราเราต้องมีตัวเนี้ยสองตัวนะครับก็คือสุ่มนะครับสุ่มตู้นี้นะครับสุ่มไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะได้นะครับไม่รู้ว่าจะได้ตอนไหนนะ แล้วก็ มันก็จะไม่มีขึ้นด้วยเพราะว่าตัวที่พี่ได้ก็คือสุ่มไปแค่พันกว่าเพชรเองนะครับแต่ได้มาแค่ตัวเดียวนะแล้วก็เพชรก็หมดแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปอ่าเราไปรีวิวกันแล้วกันว่าเจ้าตัว Devil Man นะครับก็ชื่อจริงๆคือชื่อ Devil Man ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดเห็นน้องพี่ไปหาในคอมเมนต์อยู่เขาบอกว่าตัวตรงนี้ก็ผ่านมาสักเก้าแปดอ่าเจ็ดแปดปีแล้วเออประมาณนี้ ก็ตัวผสมนะครับก็จะอยู่ที่ด่าน Soul Eater อยู่ด่านที่สิบเจ็ดนะครับด่านนี้นั่นเองแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปรีวิวด่านที่ด่านที่หนึ่งกันเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้าตัวอ่า Devil Man ตัวนี้นะครับว่ามันจะโหดขนาดไหนนะครับสามดาวนะครับแล้วถ้าเราทำขึ้นหกดาวนะครับก็อย่าลืมนะครับอ่าคลิปที่แล้วนะครับที่ลงไปก็คือกดตัว ไอ ได้เลยนะเพราะว่าพี่ตั้งไว้ให้แล้วนะโอเคก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันที่ story กันนะครับว่าตัวสามดาวตัวนี้นะครับ Devil Man จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย โอเคครับเราก็เข้ามาอยู่ที่ story เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาวางเจ้าตัว Devil Man กันนะครับก็เจ้าตัวนี้นะครับราคาที่ห้าร้อยนะครับโอเคเราวางกันเลยนะครับตัวตัวยืนพื้นนะครับแต่ถ้าเป็นหกดาวนะครับจะเป็นตัวตีแอร์นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเจ้าตัวอ่า Devil Man จะเป็นยังไงนะครับ ตัวละครนี้ก็ถือว่าเท่ใช้ได้นะครับสำหรับพี่คือพี่ก็ชอบนะครับ damage อยู่ที่ห้าร้อยแปดสิบนะ นี่ขนาดเวลสามสิบนะ damage อยู่ที่ห้าร้อยแปดสิบอะ ตีสี่วินะครับโจมตีสี่วินะ ระยะสามสิบนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็ถือว่าเท่อยู่นะครับพุ่งพุ่งไปตีนะครับพุ่งไปตีใช้ skill ที่ว่าพุ่งไปตีนะครับ อ๋อก็ถือว่าเท่ใช้ได้อยู่นะ เรามาดูกันนะฮะถ้าเราอัพเต็มนะครับจะ skill เปลี่ยนแปลงไหมหรือว่าอ่าตัวละครจะ damage เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้เลยถามว่าตัวนี้โหดไหมก็ไม่โหดเท่าไหร่นะครับแต่ต้องทำเป็นหกดาวหกดาวก็ มันสุ่มอ่ะมันสุ่มยากหน่อยคุณผู้ชมเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอ่าเราไม่รู้นะครับว่าเราจะ เราเราจะได้ตอนไหนอ่ะเออเราก็ต้องใช้เพจเยอะด้วยแล้วช่วงนี้นะครับ damage เพิ่มมาแค่แปดเก้า บี อย่างเงี้ยเจ็ดแปด บี อย่างเงี้ยทุกทีมันเมื่อก่อนมันเพิ่มทีละเท่าไหร่นะยี่สิบสามสิบหรือว่าอาจจะเป็นห้าสิบห้าสิบใช่ไหมเออเพิ่มเยอะอ่ะเดี๋ยวนี้เพิ่มน้อยมาก พี่รู้สึกว่ามันเพิ่มน้อยเกินไปแล้วตัวละครก็ออกมาเยอะมากเออจนพี่แบบไม่มีเพชรแล้วอะต้องแบบ หาตัวละครที่หรือว่าต้องต้องปั้นรหัสใหม่เพื่อที่จะเอามาเพื่อรีวิวตัวละครโดยเฉพาะเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราดูกันว่าตัวละครนี้จะเป็นยังไงนะครับ skill ก็จะประมาณนี้ครับวิ่งเข้าไปสไลด์นะฮะ โอ้เท่อยู่นะครับคุณผู้ชม ถือว่าใช้ได้นะฮะถือว่าใช้ได้ damage ก็อยู่ที่ห้าร้อยนะห้าร้อยแปดสิบเอออย่าลืมนะครับด่านนี้นะครับสามารถ เอ เอฟ เค เอากล่องที่จะเป็นกล่องของขวัญนะเพื่อที่จะอ่าเพื่อที่จะทำตัวเจ้าตัวเกรย์ได้นะครับเดี๋ยวดูว่าเราจะได้กล่องของขวัญเป็นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวเราอัพขั้นแรกเลยนะครับราคาที่ หนึ่งพัน นะครับ damage เพิ่มมาอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นะครับโอเคอัพกันเลยนะครับตอนนี้ damage ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด นะโหถือว่าใช้ได้นะฮะคุณผู้ชมถือว่าใช้ได้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะขายตอนนี้ทิ้งแล้วกันแล้วก็มารอดูว่าเป็นยังไงนะ skill skill ไม่น่าเปลี่ยนนะครับต่อไปนะครับอันขั้นที่สองนะครับราคาที่ สองพัน นะ damage เพิ่มมาอีก สองพันสามร้อยยี่สิบสอง นะแล้วก็น่าจะอัพแค่สองขั้นอุ้ยถือว่าใช้ได้นะคุณผู้ชม เราแต่ต้องถ้าถ้าจะให้โหดกว่านี้นะครับต้องเป็นหกดาวนะฮะ มันถึงจะโหดมากๆเลยนะครับ ก็ตัวนี้ก็ถือว่าดีนะครับพี่สมตัวแรกก็คือดีใจตอนแรกคืองงมากเฮ้ยตัวอะไรวะได้มาได้ยังไง เออต้องหาอีกตัวหนึ่งอ่ะต้องหาอีกตัวหนึ่งให้ได้อ่ะแต่ไม่รู้ว่าจะได้ไหมไม่รู้พี่ก็ไม่รู้กันว่าพี่จะได้ไหมหรือว่าจะต้องซื้อหรือจะหรือจะต้องยังไง แต่แต่ก็หาว่าจะหาจะหาเอามาเล่นอยู่ใช่พี่ว่าจะหาเอามาเล่นอยู่นะฮะยังไงกล่องมาแล้วเนี่ยถ้าได้กล่องขวัญงั้นเรา เอ เอฟ เค ด่านนี้ได้เลยนะครับถ้าสมมติว่าเราได้กล่องแล้วนี่กล่องขวัญเราก็จะได้มาเป็นที่มือตรงนี้นะครับคุณผู้ชมเราก็จะได้มาเราอัพขั้นต่อไปกันเลยนะครับราคาที่สองพันนะ อัพไปแล้วนะครับตอนนี้ได้มาอยู่ที่สี่พันเลยนะว้าว สามดาวนะฮะนี่คือสามดาวนะได้มีสี่พันนะ สามเวลสามสิบนะฮะเวลสามสิบนะ เราโหถ้าแบบนั้นเราจะเราจะไปรู้ไหมว่าเอ้ยถ้าแบบถ้าสมมติว่าอัพอัพเวลร้อยห้าสิบเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่วะ โอเคตัวละครก็จะประมาณนี้ครับถือว่าโหดใช้ได้นะครับวิ่งไปสไลด์วิ่งไปสไลด์นะครับ ตัวละครชื่อว่าเดวิลแมนใช่ไหมน่าจะไม่ผิดใช่เห็นน้องบอกว่าเดวิลแมนนะฮะโอเคครับคลิปนี้ก็จะประมาณเท่านี้นะครับมารีวิวประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวคลิปอ่าสอนหากล่องของขวัญนะครับจะตามมาอีกทีนะครับเดวิลแมนก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าใครที่เข้ามาครับก็อย่าลืมจะกดไลค์นะฮะกด subscribe ให้ช่องปัทมวันด้วยนะครับก็อ่าอย่าลืมเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับมีทุกลาอ่ามี live stream ทุกวันด้วยนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็มีมีเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ